ค่ะ ถาดหนึ่งค่ะ เอานิ่ม นิ่มฟู สวัสดีค่ะ มาพบกับพินนะคะ กับช่อง Walk by Pinnee ค่ะ วันนี้ Pinnee พามา Walk ที่ ตลาดหน้าวังจันทรเกษมนะ จังหวัดอยุธยา ตลาดหน้าวังจันทรเกษมก็คือจะเป็นตลาดที่อยู่ริมน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านขวามือของพินอ่ะ เป็นวังจันทรเกษมนะ ซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้ชมกลางคืนด้วยแหละ เดี๋ยวตัดสินใจก่อนนะว่าจะไปไม่ไป แต่ตอนแรก เอ้ยแต่ตอนนี้เราต้องมา survey ตลาด หน้าวังก่อนค่ะ ที่จะเป็นตลาดริมน้ำ อ๋อ ไปเอาสิ เอาป่ะ เออ ตลาด ตลาดหน้าวังจันทรเกษมที่มีขายทุกวันเขาจะ feel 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 เป็นแบบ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  <laughs> เป็นแบบตลาดท้องถิ่นอะเนาะแล้วก็ผสมผสานมี food truck ค่ะ ตรงนู้น food truck มีเคบับ มีขายของ แล้วก็มี อ๋อ ก็ขายจิปาถะอะค่ะ เหมือน feel ตลาดนัด ที่สืบข้อมูลมานะ เขาบอกว่ามีทุกวัน หนมครกค่ะ เขามี อันนั้นอะไรอะ พอดูเขาทำหม่าล่าเสียบไม้แนวแนวตั้งๆอย่างนี้นะน่ากินเนาะเนาะ อืม แล้วก็มียำค่ะ แต่ตลาดตลาดนี้เหมือนคนน้อยนะ หรือว่ามันดึกแล้ววะมันทุ่มครึ่งแล้วไง ไม่ต้องบอกใช่ไหมถ้าใครบินไม่รู้ว่าบินจะปล่อยคลิปไหนลำดับที่เท่าไหร่ แต่แน่ๆเลยคือ วันนี้เป็นไป survey มาสามที่อ่ะ มาอยุธยายังไงให้คุ้ม ก็มาเดินตลาดเนี่ยค่ะอ๋อขายขนม เป็นขนมไทยค่ะ เป็นขนมเบื้องด้วย จริงๆเขาเปิดให้เที่ยววังกลางคืน คนน่าจะคึกคืนนะ เนาะเอ๊ะหรือคนเขาไม่สายสายออกแนวอาร์ตเปล่าวะอ้วน เนี่ยค่ะเขามีขายของเหมือนตลาดนัดอะ รองเท้านี่คือเขายกมาทั้งโรงงานแล้วมันใหญ่มาก อะค่ะไปเดินปะ ตรงนี้ได้ใจนะตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นจุดวัดใจด้วยเพราะว่า ไอ้คนนั้นก็วางคนนี้ก็วาง ถือขอว่าขอโอกาสนี้เป็นจุดนำเสนอตลาดในจังหวัดอยุธยานะคะตลาดตอนเย็น ว่าเขาจะมีตลาดอะไรบ้างถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ night market อยุธยาค่ะข้างวัดราชบูรณะแล้วก็ถ้าเป็นทุกวันเลยก็มีตลาดหน้าโครงการเมื่อกี้ กับตลาดหน้าวังจันทรเกษมนะคะ ขายผลไม้ขายขนมปัง มันเอาอะไรอ่ะมันหนึบบ่ นี่ไงอะโวคาโด แล้วค่ะหน้าวังเหมือนจะสวยเนาะ อยุธยายามย่ำเจ้าฮัมเพลง มีประปรายนะคะร้านมีหลากหลายเหมือนกัน soft serve อาหารอีสานส้มตำน้ำ ผลไม้แล้วก็ขนมปังค่ะ พอฟิล หมดแค่นั้นแล้วอ่ะ อันนั้นก็มีนั่งกินริมน้ำ มีกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ อืม อันนั้นเป็นท่าเรือเหรอท่าเรือไปเที่ยวไหนต่อได้เหรอถ้าเป็นกลางวันน่าจะไปได้มั้ง เดินไปดูท่าเรือพอร์ตพอร์ต เพียวเพียว ดูน้ำเหรอ <laughs> ให้รู้ว่าตลาดริมน้ำจริงๆนะนี่ไง อ๋อน้ำลึกๆค่ะน้ำลึกๆลงไป อ๋อตรงนี้แหละค่ะถ้ามีใครมานั่งทานอาหารเย็นนะก็จะริมน้ำเลยลมโชยฉุยๆอ๋อนั่นไงมีท่าเรือจริงด้วยอ้วน มีเรือ แต่ไม่น่าวิ่งกลางคืน เมื่อดูท่าน้ำเสร็จแล้วเราก็ไป survey ตลาดต่อ อ้วนคะไปทางนี้ต่อเลยดิหรือไปดูทางนู้นทางนู้นเหรอโอเค ช่วงนี้วังจันทรเกษมเปิดให้เข้ากลางคืนนะคะใครสาย art นะสายศิลปวัฒนธรรมนะ มาได้เลย สวยอ่ะ แต่เราสายอะไรวะสายชิมช็อปใช้เราอ่ะ
ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์
เนาะ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาศุกร์เสาร์อาทิตย์พระราชวังจันทรเกษมนะคะเปิดให้เที่ยวชมฟรีค่ะ เก๋ขนาดไหนถ้าเราจะมาเที่ยวพระราชวังตอนกลางคืนอ่ะ นี่ค่ะเห็นไหมมันบอกแล้วน้ำลำไยเป็นน้ำนางเอกตลาดไหนต้องมีไม่มีไม่ได้ มีแล้วก็ขายดี
เป็นของกิน
อ๋อใช่ค่ะเป็นเหมือนตลาดยามเย็นให้ทุกคนได้มานั่งชิลๆเนาะลมพัดโชยๆแล้วก็ทานอาหาร ปกติถ้าแถวบ้านเราก็จะไม่มีลมพัดอย่างนี้หรอกแต่ว่าแถวเนี้ยมี เห็นไหมคะเฮ้ยไม่นึกออกแล้ว feel เหมือนตลาดรอบองค์พระน่ะ รอบองค์พระนครปฐมอ่ะ ถ้าใครเคยไปก็จะ feel อย่างเงี้ยค่ะเป็นที่โล่งๆกว้างๆแล้วก็มีคนขายแล้วก็มีที่ให้นั่งกินแต่ที่องค์พระก็มีองค์พระไงใหญ่ๆสีส้มๆแต่ที่เนี่ยจะมีแม่น้ำว่านั่นเขาเรียกว่าน้ำอะไรวะว่า <laughs> เอาอยู่ริมน้ำแล้วกันน้ำอะไรวะ ท่าจีนไม่ใช่แม่กลองปราสักเอ๊ะน้ำแม่น้ำอะไร นี่ขายเป็ดอย่างเดียวเลยค่ะ มีน้ำปากอ๋อ
ลพบุรี
แม่น้ำลพบุรีเขาเลยเขาก็เลยใช้ว่า พี่เอ๋หน้าวัง
อะไร
ป่าสักใช่ไหมเออ อ๋อเรา บอกแล้วว่าเป็นการเดินที่เหมือนคุณผ่านมาแล้วคุณก็มาเดินอ่ะคุณก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ดีกว่ากันหรอก
มันจบไงไปถามดิ
หรอ ที่เขาจะมีออกแนวถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยนะเขามีร้านเคฟหน้าวังไอศครีมนมสด
ลพบุรีเหมือนเดิม
แล้วก็มีร้านนมซ่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้มาถึงแล้วมันตลาดวายๆแล้วอ่ะมันทุ่มกว่า
อยู่ตรงเกาะลอยตรงข้ามเกาะลอยนี่เกาะลอย
หรอตรงข้ามนั้นคือเกาะลอยอยุธยา
นี่ มีแม่น้ำลพบุรีป่าสัก
ไหน
ลพบุรียังไง
นี่มากาง Google ดู
ลพบุรี
ลพบุรีป่าสัก
ป่าสัก
เออเฮะ
อันนี้เกาะลอย
เกาะลอยอ๋อถ้าตรงข้ามน้ำไปก็คือเกาะลอย
อ่า
เกาะลอยก็มีที่ท่องเที่ยวเขาอีกทีเหรออ๋อ
วัดแค เออวัดมณฑปวัดแค
วัดแคที่ดังๆไง ว้าวันนี้การสำรวจตลาดหน้าวังจันทรเกษมจบลงแล้วนะคะ เออมีผ่านมาแต่ผ่านมาค่อนข้างจะดึกแล้วทุ่มครึ่งแล้วจะสองทุ่มแล้ว ตลาดจะเริ่มวายแล้วโอเคนะคะจบแล้วผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย